เอาไปสิ
โอ้เอาถิ่มแต่นั่นนะดมเบิ่งก่อนนะยำเบิ่งก่อนนะ ยำเลย มันสิรู้ เออให้มันมันอยู่กินได้
เราเลย
พอได้อยู่
โอ้อย่าคายคืนนะเขาว่าได้อยู่
อันนี้คนสอดมันจะอยู่หรอ ว่าเอาดีๆดีกว่า นะครับวันนี้มีเมนูจักจั่น มาแกะปีกแล้วก็เอาหน้าอกออกครับผม หมองที่เสียงมันอยู่หม้องนี้เด่นแม่นบ่
อืม
นี่อยู่หน้าอกนี่ครับนั่นแหละ
นี่เป็น
มันสิกระทบกับแป๊ดเสียงออกมา
บ่มันสิเปล่งเพียง
คือตดนั่นล่ะแต่มันมาถึงหม้องนี้มันสิ
เปล่งเสียงออกนี่เด้มันสิเป็นอันลิ้นเสียงคือจั่งคนเนี่ยนี่กล่องเสียง อันนี้เป็น
คนก็แม่น
คล้ายๆ คล้ายๆบักอะโหลนะ เว้าใส่บักอะโหล
เฮ็ดเสียงดังกังวานขึ้นมาอีก นี่นะครับทุกอย่างวิทยาศาสตร์เกิดมาจากสัตว์เบิ่นเอามาขาเบิ่งเบิด นะครับผมวันไหนกำลังสับบักม่วงบักม่วงที่เข้ากันสุดๆน้ำดอกไม้บ่ครับ
เอ้ย เงินดอกไม้นะ
มันสิบ่เปรี้ยวมากเลยก็
บ
แซ่บครับผ่มแซ่บอีหลีใบมันก็มากินกับเลยเด้หัวหน้า
เปรี้ยวมันพอดีกลางกัน ใบอ่อนนะ
แม่นครับ แล้วก็ตำถั่วครับผมตำถั่วจื้อ แล้วก็มีปีกไก่ครับผมปีกไก่ทอด ลูกทู ไปช่วยครับตำบักถั่วใส่ตอนปลาแดก
มันไปทาง
ช่วยได้กินมันเนี่ยซุมนี้7 ปีมันเนี่ยมันยังใหญ่ให้กิน
อย่าว่า ฝนตกมาออกมาโลดแล้วนี่หาเว้ามันออกมาเซิงกันบุ้มบั้ม
7 ปี
เว้าหลาย
พูดได้บอกว่า7 ปีจักรยาน
<laughs> มาครับเด็ดปีกเสร็จเรียบร้อย สิลงมือตำแต่ว่าเราสิตำแบบก้อยแบบยังเป็นตัวครับพอตำแบบบุบๆนะครับผม เสียวบักม่วงแล้วก็พริก แล้วก็หอมแดงลงไปตำก่อนครับผม ฤดูนี้ใส่แต่หอมแดงครับผมเพราะหอมแดงนี่เข้ากับ จักจั่นมากเคยไปซิมมาแล้วอยู่บ้านโนนผักหอมครับ
ไป
สุดยอดนี่แหละ
พริกหัวใหม่
พริกขั่วหอมๆใหม่
จักรยานยนต์
ปีก
ต้องเอาปีกต้องเอาหน้าอกมันออกนะครับผมมันจั่งสิแบบ
ทราบจักรยานยนต์ว4เซเว่นตลาดปกติ 20 3 เปล่า
ลงไปเลย ไปไต่เองนี่โอ้ เขาเอิ้นไปติดดูครับแต่ก่อนผมเคยเฮ็ดเดะครับผมบ่ได้คุยครับแบบเราไปบักเอายางบัก มี่ยางบักเดื่อมาหมักไว้โดนโดนผสมกันยางจิกยางหยังใส่พร้อมครับผม เราเฮ็ดกาวแบบธรรมชาตินะครับผม เคยเฮ็ดครับผมเฮ็ดซุมื้อก็เฮ็ดได้ เฮ็ดกระบอกไม้ไผ่บ้างแล้วก็ไปบักไว้ให้มันไหลลงมื้ออื่นจั่งไปเอา บัดทีนี้มาคนหมุนหมุนลางเที่ยก็บ่เหนียวผิดสูตร บักเดี่ยต้นบ่ดี มันมุนโพดรุ่นนี้นะ ครบนั่นว่าจะเอาเป็น
บ่ให้มันแตกๆจักหน่อยแต่บ่ให้มันขาดนะ
อ๋อ นึกว่าเอาเป็นตูเนาะ
แล้วมันมาสิเข้าเครื่อง
มาครับจิบไวน์บันนอกจักหน่อยเอาเดี๋ยวจัดการ ดื้ออีแก้วสวย <laughs> โอเคครับไปเรื่อย
เราคนนะ
มีการมีผม
เอาเลย
เสียเสีย
ไปเข้าไปแล้วโอ้ยเหี้ยอีกแล้วเนี่ย
ก็ฝาแดงลงไปจักหน่อยครับ
วางเค็มนะ
เอ๊ะ
บักม่วงสมอยู่แต่ว่าคันมัน ถ้ามันเค็มน้ำแล้วมันบ่แซ่บบอกเลยต้องให้มันมันอย่างเดียวครับมันจักจั่นออกมา เนาะไปครับที่ แซ่บขนาดใดห้ามใส่ผักหอมอย่างอื่นนะผมหอมแดงอย่างเดียว ผ่านมาเนาะเนี่ยเอ็นซิมมึงก่อน ถ้าบ่สมเราก็เอานี่โรยก็ได้
เข้ากัน แต่เอาเดี๋ยวพึ่งห้วยยันสม
อ๋อประโยชน์เลย จริงดี
ว่าได้รู้
ไม่เราไป
ขยับขยับขึ้นมา อันนี้เขาเอิ้นถั่วหยังครับนี่จั่งซี้
มันจะมีหลายถั่ว
ถั่วพุ่มถั่วปีจั่งซี้บ่
ถั่วปีถั่วผู้เอ้ยวันถั่วผู้ มันถั่วอย่างเอ่ยมันทำ
นี่
เปลี่ยนปลูกเลย
อันนี้บ่เป็นถั่ว
แต่มันก็อวบ
ถั่วนี่มันสิเป็นถั่ว พวกถั่วพุ่มครับทรง
เงี้ยบอกมันอวบไหม
แม่นครับมันบ่เป็นเคียเด้ครับช่วงนี้เป็น
บ่ต้องเฮ็ดห้าง
ต้นเป็นเงาคือบักพริกนี่
เอาไปปลูกอันนี้ไปปลูกต่อ
โอ้ยอยู่ดี
<laughs> ว่าตำหลายสิบ่แซ่บครับผมเบิ่งแต่เม็ดแต่ละหน่วยแหน่นี่พู้นเนี่ยใหญ่เด้ครับนี่
กันไป เงี้ย
แต่ต้องตำให้ในมันแตกเด้อครับผมมันสิแบบนัวมันตำบักถั่วนี่ถ้าในบ่แตกบ่แซ่บ
โอ้ตึงเชียวหรอ
นะครับ เติมจากใส่ปลาแดกแม่มักเองครับนี่ปลาแดกปลาหัวแข็งแม่มักเอิ้นว่าปลาหัวแข็งครับบางคนเอิ้นปลาขาวสอยนะครับนี่
มันต้องอะไร ต้องใส่ตีนมั้งเลย
ที่เด็ดเลย
ต้องใส่ให้ต้องใกล้หรอ
แต่ที่เด็ดมันต้องปลาแดกภาคกลางนะครับอันนี้นัวอีหลีครับเพิ่นภาคกลางครับบ้านเราต้องมีปลากี้เดือดนี่ก็นะครับ
นี่นี่กันหนึ่ง
เฮ็ดได้คือกัน ตาปลาสลิดเขาเอิ้นปลาสลิด
นี่เกี่ยว
แต่ก็ใส่น้ำปลาแดกต้มของกัน
นี่ตีเท่า
ตลาดน้ำจักหน่อยครับ มาประกอบประเทศนี้ครับผมของพ่อใหญ่กระต่ายทองมาฝากเมื่อกี้นี่ โอ้ย สดๆใหม่ๆพร้อม
มันเป็นสายสอง
เนี่ยว่าอย่าไปหัวเลย <laughs> ขี่โพซอน
ที่เสกกำลังแต่ง ขาดซะเนาะ
มือแมว แมว ลงไป
นี่ครับเดี๋ยวสิเน้นแต่ประกอบครับผมแล้วก็อยู่นี่หัวหน้าเพิ่นกำลังเฮ็ดสวนได้แบบมีมะเขือเทศ3ลูก
ว่าตัวมีจะซ้ำหน่วยละ
เราบ่เห็น <laughs> แซ่บเลยครับเพราะมันกินกับ
เลยบ่ซ้ำกัน
บักถั่วได้ครับมันสิกรอบคือกันนี่แหมผมเลยมัก เรากินแทนบักถั่วแซ่บไปเลยครับนี่ เฮ็ดชิ้นน้อยๆเลย
ใส่เลย
นี่อย่าทิ่มขวนโอ้มาตรฐานเลยจั่งซี้นี่ ชอบเลยครับปลูกเองกินเอง
แล้ว ฮอนี่วะ
นี่ไหม
แค่นี้ครับผมบ่ต้องใส่บักนาวบ่ต้องใส่น้ำปลาครับ ใส่แต่บักกอกแล้วบักเขือเทศ ธรรมดาก็ได้บักเขือเทศล้วนๆโอ้บ่แม่นบักกอกล้วนๆครับ
ใส่ศูนย์หนึ่ง
ควายหยับ
เดี๋ยวมันขาดความนัวแบบว้าวนะครับผมขออนุญาต
แห้งหมด
เด็ดครับที่นี่
ใครอยู่
อาจสิตำบ่หนักแน่นนะครับผมเพราะว่า ย้านมันคว่ำ
ประมาณ
หูยเมี่ยวมา
ยังอีกสอง
บอกเลยถ้ามีตอนปลาแดกนี่
ขึ้นเรื่อยๆครับ
คิดฮอดอันเทิดเบอร์รี่ครับผมน้องเขาแบบพาเฮ็ดกับข้าวสมัยแต่ก่อนนี่ แซ่บคักจั่งซี้ครับ มาครับปีกไก่ย่างมาร้อนๆเลย ปีกไก่แบบร้อนๆเลยเด้อครับนี่โอ้ย
ใช้ได้ยัง
แล้วก็ข้าวกับตำบักถั่วที่ Luk Esan ตำมื้อนี้ แล้วก็จั๊กจั่นแบบตำแบบเอิ้นครับผม เห็นบอกให้เลียนแบบสูตรแบบบ้านโนนบักหอมที่เพิ่นแต่ตำแต่หอมแดงอย่างเดียว
หอมมีรีวติ
แซ่บอยู่มันคือกันครับแต่ว่าบักพริกเผ็ดมากเลยเอิ้นไปขัวใหม่พริกในตะกร้าลองเบิ่งแหล้ว
ห้องเขาขวอยู่บ่
บ่รู้
เขาเจ้ามีพริกขั่วเองมั้งเขาใส่แบบแต่บ่รู้เขาเจ้าสิพริกสดหรือพริกขั่ว ลืมถาม แต่แบบนี้ล่ะแต่เขาเจ้าสิตำใส่แต่หอมแดงอย่างเดียว
ขออนุญาต
จัดเลยครับ
อืม
ค่ะพี่ชอน
เครื่องมันสิบ่สดคือเขาเจ้าน่ะ
สดอยู่ไอ้เบิ่งแล้ว สดแต่ว่าความหมายบักพริกเขาอะมันบ่รู้ว่าพริกสดหรือพริกแห้ง
ยัง บาทแรงนี่ล่ะพี่
น่าลองเบิ่งครับผม
โอ้ยมีจักร้อยอยู่ มีบ่หลายเด้อค่ะเพราะว่าบางหนึ่งหั้นเขาเจ้าก็มาเอาไปอยู่500พี่ชอนสิใส่บ่บ่
เออใส่หอมแดงหน่อยโพดนี่ต้องกัดต่อเลยนี่ มันสดปานนี้เหรอครับ
เอ้า
แซ่บมากครับผม แต่บักม่วงเริ่มเข้าไปทำลายความมันนัวแล้ว
มื้อแลงมันสิลงน้ำแข็ง มื้อแลงลงน้ำแข็งมาเบิ่ง หรือว่า
สุดยอด
มื้อแลงบ่ลงน้ำแข็ง
บ่หลีเรื่องหัวหน้าลองเบิ่งบ่นี่
ก็สิให้ห่อให้นำจั่งซี้บ่พี่
ลองแหน่ครับนี่
แซ่บอยู่
อ๋อ
เสื้อตอนปลาแดกเพื่อมีตอนปลาแดก
ตำถั่ว ต้องสีกเลยครับ
อืม
พี่ชอนสิใส่หลายปานใดคะ
ต้องสีกต้องสีกโซ่นะ ดึงมาเลย
อืม มันปลาแดกอยู่บ่นี่
ครับ นะครับตอนนี้ขออนุญาตทา
ตอนใหญ่ครับอ๋อ
นะครับ
มันธรรมดา
นัวเลยครับนะ
อ๋อค่ะ อันเงินเหรียญที่ให้มันบ่พอ
เขาห่อนจบเลยผมบอกเลย
แม่นจ้ะเงินเหรียญมันบ่
ราคานี่ได้มั้ย
ครับ
พอเพราะว่ามื้อวานมื้อก่อน คันเพิ่นไปหาเพิ่นก็
เฮ
ขออนุญาต
มาส่ง
้ย
เนื้อ
งานสู่เพิ่นมาส่ง
สำเข้าไปฮอดเล็บครับผม
อืมสามมือเศร้าเบิดกินมึง
เร่งด่วนเลยเนาะค่ะเนาะ
จัดเลยครับเดี๋ยวผมขอลองกันคนละ
จ้ะ
อืมนี่
หมอข่างคำขอผมได้คำนะได้ไหมครับ
โอ้โห
ให้ขี้อยู่อ่ะ
ได้ก็ได้ครับ
เบอร์6
หมอตำบักทั่วเลยนะเอาปลาแดก
ป้าเนื้อ เนื้อมาหลายครับ
โอ้ย
มุมเลยครับดู
เอาสิ เอออนุญาต เนื้อหลายโพด
อ๋อ
เอามือห่วยๆบัด
จับมาก
ปลาหยังปลากระดูกเหรอ
คุณหรอกแม่นครับปากดี
อันนั้นเลยเพราะว่ามีบักกูดให้ล้างมือ
มะเขือสดๆจับมากเลยพี่
หอม
เมี่ยนอะไรนะครับที่นี่ อันนี้เนี่ยครับเนี่ย
ลาบหมูมื้อเช้า
นี่ครับลาบหมูแซ่บต้องแบบนี้นะครับโบราณให้เป็นตอนเนี่ยผมบอกเลย
อืม
โคตรแซ่บเครื่องในให้เป็นตอนเท่าไหร่ยังแซ่บบอกเลยครับผม ฝีมือได้พี่ลองเบิ่ง
ใส่
นุ่มมากครับเลย
ปลาแดกแซ่บ
ก็ใช้อาหารแบบแซ่บมากเลยอยู่เนี่ย
ๆสดเลยนะนั่นปลาสมนะปลาแดก
อยากให้ตึงเป็นไงครับ
เด็กกาเลย
ไม่ต้องล้างมือเลยมื้อนี้
ปลาสมปลาแดกเดียวกันเลยน้ำกันเลยครับ
หอมแก้มต่อเลยมื้อนี้ไม่ต้องล้างมือ
เดี๋ยวความไปหมดละ
มัก
ยอมรับไปดี
จักจั่นนะครับเนาะ
ปลาแดกแซ่บไปดี
แซ่บบอกเลยครับผม เอ็นบ้างไงปีกไก่ เด็กหน่อยต้องกิน KFC ครับผมอีหลีแต่ผมนี่แซ่บอีหลีฮ้อนๆมาเลย หนังกรอบ แล้วก็ตำถั่ว ตอนก็ไทยนี่ถ้าเบิ้งนะครับนี่โคตรแบบ ต้องสีกอยู่แล้วใช่ผมนี่ถ้าเบิ้ง
รถใจยังตลาด
โอ้พริก
มือขอตำเองเป็นไหมครับ
ให้ประวัติโควิดได้หรือไม่
ผ่านบ่
เทเลย
ฝีมือไอ้หนูบ่ คำใหญ่ๆกันนะ
แม่นครับเจียมให้นะ เอาปลาแดกน้ำบ่
ปลาแดกปลาแดกแห้งแสบเลย
8 ระมัดระวังด้วยนะคะ
สม
ปลาแดกเย็ด
เบอร์6 คิดถึง
ไปด้วย
ตึง
มาก รถใจยังตลาด
เดี๋ยวหาให้ก่อน จำเพื่อนกันนี่ครับเพื่อนยุคก่อนสดย่ำใดนี่มิตรมูที่น่ารักทั้งนั้นเนี่ยรุ่นเดียวกันเนาะเพราะรักกันอยู่แล้ว
เอออีน่ารักเลย
ถือไปกันเลยคนน่ะ
เนื้อมันสุดยอดเลยเนื้อปลาแดก
มันดูดเองเลย นัวอีหลีวะ
เนี่ยติดใจเลย
เอาทีเดียว เอาของเขาจำก็ได้
นี่มือปลาแดก
สีกอีกหน่อย ตัวแทนของเพื่อนในแบบรุ่นในห้องครับ
กินหมดนี่กัน
ลองมึงสำนันละนั่นแหละ เป็นไหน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 
นั่นสมกูเลยนะ
อีหลีบอกเลย นั่น <laughs> หาเลยทีนี้ฟาร์มเลยผมซ้ำได้ท้องคำเลยผมบอกเลยครับผม
เออเนี่ย
แต่ไม่ขาดนี่แต่ละคืนนี่ซุมือนี่บ่ได้ถ้าเป็นคนอีสานจริงครับบอกเลย ติดใจครับมันเป็นหลงไหลไปเลยนัวก็แบบน้ำปลาแดกนงๆอีก
มันสมดีนะ
นะครับเดี๋ยวขอร้องกันอีกอันนี้นัวอันนี้แซ่บเหมือนกันครับสดดีอยู่
เนื้อปลากระดีเนี่ย
แมนแซ่บอีหลีปลาดี แต่อันนี้สุดยอดที่กันครับ
ปลาขี้เดือด ปลาขี้เดือดเนี่ย ปลาสลิด
มันบอกมันเป็นนี่ยังไปจองไปจอง
มันหอมขิว
มันไม่คิดว่า
จำไม่เขาก็บักม่วงเหมือนกัน หอมแดงแบบปรุงรสพอดีครับรายการจักรจันทร์
มะม่วงสม ขายดีใจกัน
รายการครับผมมาถาม
เจ็ดปีกว่า7 ปีที่
7 ปีครับ
พี่ครับผมเก็บบรรยากาศอะไรแค่นี้ครับ
อิ่มตัวมู
คุณบรรยากาศ
7 ปีที่กินตัวนี้เลย
กูภัยอโศกสามใจครับผม
ปลาตัวหมู
นี่กินต่อนะความหมายสุดยอดจริงเลย
กินมาทันมู
ด้านหมูเด้อ <laughs> มาสีกปลาแดกมาด้านหมู
เดี๋ยวขอให้บ้าวนึงเอาอันนี้ผมให้เบิ้ง
เนี่ย
มันสูบปลาแดกอันนี้บ่ได้ที่เราครับ
ยังเหลือเออยังเหลือ
อันนี้มันติบ่แข็งเนื้อกลางอย่างมันเอาละ
เออ อ่ะ
สีครับ
ตั้งปลาขาวบ้านเฮา
โอ้ย มันตาย
เสียผมนี่แซ่บกว่าปลาแดกปลากระดีอีกปลาแดกบ้านเฮาบ่ได้แพ้เด้อครับผม
ปากะลีเนาะที่แรง
ครับ
นี่เนื้อหลาย
มันปลากระดีคือปลา
ปลาขี้เดือด
บ่ครับเขาเอิ้นบางบ่อไหมปลาหยังก่อน
ปลาสลิด
สนิท
สลิดบางบ่อครับตอนว่าเจอสอยบ้านเฮาผมบอกเลยเป็นได บ่มีกลางแข็งเลยก็ ความนัวอาจสิหน่อยเล็กน้อยเพราะว่ามันเป็นคนละแบบ
มันจะผสมขึ้นจังปลาเนี่ย
แม่นแต่เนื้อมันแบบแซ่บบ่บัดทีนี้
เนื้อมันนุ่ม
มาต้องลองแล้วครับ
เอิ้นกินมาที่จางแล้วเอิ้นกินมาแล้ว
แซ่บมากอีหลี
ก็แต่เบา
เอิ้นซิไหม
เอาไปขายไปแดกงั้นดิ
ซิมบ่ บ่ได้ขายบ่แดกครับผมจะซิมให้เบิ่งโอ้มันใหญ่โหสิเบิดได้นี่ เบิดได้คำเดียวเลยครับนั่นน่ะ
ไม่ใช่ไปเลย
ผมว่าพกมา2 โตแค่นั้นครับผมครับ
อ่ะ เอาไปเลยเต็มเลย เหงื่อไหล
โอ้กินหอดโจกจิ้มแจ่วได้นี่
พกไปแหลกมานั่งสองตัว
2โตเลยนี่
เอาเชิญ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 ไปแดกเชิญไปแดก
ทั้งหมดนี่คือ โอ้โหผมครับผมเยี่ยมมาก
เฮ้ย
มันพอดีมันบ่เข้ม มันออก
แบบ
สมๆนิดหน่อย
เนื้อมันไหลหลายคน
แซ่บมาก
แต่มากตัวแรก
แต่บางทั่วก็ตอนไปอยากกินนัมเบอร์วัน
เนื้อมันแข็ง เนื้อมันแข็งอันตัน
แซ่บร้อยพี่น้อง แต่เขาใส่ก็หัวแข็งบานเท่าครับผมเคยน้ำเปล่า
หัวแข็ง
แซ่บมาก
เนื้อมัน
เรื่องแรกอะเมนูธรรมดามีครับแต่มีผู้หญิงมากินอยู่อะ
แบบ
ปีกไก่ทอดตำทั่วแบบนัวๆให้กินเที่ยวครับ
เป็นยังไงไม่ยิ่งกว่านี้ ปีกประแดก